สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้มาชี้เป้ากันแล้วนะครับห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้เป็นเป็น Toyota Hisce ครับ แอล เอช หนึ่งหนึ่งสาม นะครับรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นตัว สาม แอล ครับ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ดีเซลนะครับเชื้อเพลิง เกียร์ก็เป็นเกียร์แมนนวลห้า สปีดครับรถรถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ตัวรถนี่เป็นตัวขับสองครับนะมองดูอาจจะเป็นขับสี่ครับแต่เขา ใส่ยางลุยครับมันก็เลยมองดูเป็นอาจจะเข้าใจได้เป็นว่าขับสี่อะไรประมาณนี้ครับแต่จริงๆแล้วขับสองนะครับ เรื่องของภาษีนี่ก็ภาษีเต็มครับรถพร้อมโอนครับสภาพเครื่องเกียร์นี่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เป็น สภาพที่ผู้ขายประเมินไว้นะครับแล้วก็ ทะเบียนนี้เปลี่ยนเป็นป้ายเขียวเรียบร้อยครับก็เป็นสายตู้บรรทุกสายแคมปิ้งพ่อค้าแม่ค้าใช้ได้เลยนะครับนะแล้วก็สภาพสีนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับภายในก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับระบบแอร์นี่เย็นใช้ได้ครับออกทุกช่องครับนะหม้อน้ำก็เป็นสามชั้นเบิกใหม่ครับขับทางไกลได้สบายครับยาวๆนะครับ แล้วก็คันนี้เจ้าของบอกว่าเกียร์นี่โอเวอร์ฮอลมาใหม่ครับ เรียบร้อยแล้วด้วยครับนะเป็น ห้าเกียร์นะคันนี้แล้วก็ ดี โฟร์ ดี แล้วนะครับวิ่งยาวๆได้ครับไม่หลุดไม่หอนครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผู้ขายการันตีไว้นะครับรถอยู่แถวราชบุรีครับสนใจก็สามารถไปลองขับลอง test ได้ครับตัวจริงนะครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็ยังไงก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะสามารถพูดคุยติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ